ดี เค เอส Present สวัสดีทุกคนครับนี่เราสู่รายการ xcrosz Cast Gaming นะครับผมอยู่กับผม xcrosz นะฮะเกมที่คุณกำลังรับชมตอนนี้นั่นคือ Grid ทู นั่นเองนะสำหรับเกม Grid ทู นี้ก็เป็นเกมแนว Racing นะครับผมหรือว่าเกมแนวขับรถนั่นเองนะครับผมเป็น Racing Action ด้วยแหละ เพราะว่าเกมนี้เรื่องกราฟิกไม่ต้องบอกใครนะครับ นี่ที่ทุกคนเห็นนี่คือผมยังปรับไม่สุดนะ อ่า ก็channel ผมเล่นเกม Racing น้อยมากครับ แล้วก็เป็นคนที่ไม่เก่งเกม Racing เลยนะฮะมาลองกันหน่อย อยากจะรู้เหมือนกันว่าตัวเองจะเล่นได้สักกี่น้ำสักแค่ไหนนะครับ จะเล่นได้สักกี่น้ำแต่จริงๆแล้วก็ได้หลายน้ำอยู่ หมายถึงว่าขับรถได้แบบรวดเร็วอะไรอย่างนี้เล่นได้เยอะ อ่า อย่าคิดลึกกันนะครับ เปิดมาฉากแรกครับผม ก็ได้แข่งกันเลยเหรอ อ๋อ นี่ผมใช้จอยสติ๊กเล่นนะครับ ผม
Okay, buddy, this is the chance we've been waiting for.
นะครับกดอาร์ ที เพื่อเร่งเครื่อง นะครับ กดแอล
Prove yourself out here today, and it could get us into the big time.
ที เพื่อ เบรกนะครับ ผมแล้วก็ ใช้อนาล็อกด้านซ้ายในการควบคุมนั่นเองนะครับ
Good luck.
กดเอ่อตัว B นะครับ ในจอย Xbox นะครับ เพื่อดึงเบรกมือนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ หก อยู่ อย่าไปยอม อย่าเอ้ย อย่าเบียดเด้เฮ้ย อย่าเบียด อย่าเบียด เราสามารถกดตัว Y นะครับ ในจอยนะครับ เพื่อ
Keep an eye on your cornering.
flashback ได้ครับถามว่า flashback คืออะไรครับ
Get a good eye on your approach and angle.
เดี๋ยวรอผมพลาดก่อน
You'll gain more speed on the exit.
นะครับ เดี๋ยวจะกดให้ดูครับ มันคือการย้อนเวลากลับไปนะครับผม
Someone spun out ahead of you.
ในช่วงหนึ่งนะครับทำให้เราสามารถกลับไป control รถให้ไม่พลาดได้นะครับ จริงๆก็ไม่ค่อยอยากจะใช้หรอก สังเกตด้านซ้ายล่างนะครับ คูณห้านั่นก็คือจำนวนครั้งที่ใช้ได้นะครับ
Final lap, only one more position and you've got this in the bag.
แต่เดี๋ยวค่อยลองใช้กันนะครับ กดปุ่ม R เอ้ย นี่ไงครับ ถึงเวลาแล้ว ครับที่ต้องใช้
That's okay. There's a lot that can go wrong on a race day.
ครับ
Let's see how that could have gone.
เมื่อกี้ผมเปลี่ยนมุมมองนะครับผม
Just select the point in the replay that you want to resume from and hit flashback.
นะครับ จะ เป็นการย้อน กลับไปนั่นเองนะครับแต่ใช้มากก็ไม่ดีนะครับ มันดูน่าเกลียดเกินไปนะครับ รอบนี้ โอ้โห อ่า ไม่ใช้ ไม่ใช้ ต้องสู้ต่อ ต้องสู้ต่อ สู้ต่อไปครับ อย่าไปหย่องครับ ไปครับ ตามที่หนึ่งไปครับ เมื่อกี้พลาด บอกแล้วผมเป็นคนเล่นเกม racing ไม่เก่ง นะ
That's you in the top three, not far to second.
drift ไป พวก drift ไป มัสแตงคู่ใจของเราครับ แต่สีรถคันนี้สวยดีนะ ชอบรถคันนี้จังเลย เอ้ย อย่าพลาดนะ ตามคันที่หนึ่ง
I've got some pretty great comments to show you, pal.
ไปครับ อย่าไป กลัวครับ
Keep going.
ในเกมแรกอาจจะไม่ได้ที่หนึ่งนั่นไงจริงด้วย ได้ที่สองครับ กากมาก drift โชว์ไปทีหนึ่งครับ
That was amazing. The buzz here is incredible, man. I, I couldn't keep track of the amount of camera phones focused on you. That performance is going to get us noticed.
ก็ได้อันดับ สองไปนะ
Just you wait and see.
ไม่เก่งอ่ะ เล่นเกมแนวนี้ไม่เก่งจริงๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการฝึกซ้อมในขั้นแรกนะครับผม
Patrick Callahan here.
ได้ที่สองนะครับ
I see you've been making waves across the racing community with your videos.
ก็ถือว่าดีใน ลำดับหนึ่งในการเริ่มต้นนะครับ
You've already gained quite a following.
อันนี้ก็จะเป็น cutscene นะ ครับ
I've been searching for a driver on the rise to help me take a plan of mine to the next level.
มีคนเข้า มาติดตาม เรานี่เป็น ไง ยู เอส Club Racing search เข้าไปใน
I have an opportunity for you, if If you're interested,
Google ก็จะเจอเต็มไปหมด
to help me create the most comprehensive racing series in the world.
เลย แล้วก็จะมี คนเอ่อเป็นแฟนเรานะครับ ก็คือแบบเป็นคน
No need to decide right away.
ติดตาม เรานั่นเอง ติดตาม ผลงานเราในการขับรถอะไรประมาณนั้นนะ
I've set you up with a track day at Indianapolis Speedway. Enjoy it.
นี่
Practice and consider my offer.
นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
I'll be in touch in a few days.
Digital Key Store นะครับ หรือว่า ดี เค เอส นะครับผม ใครที่สนใจจะซื้อเกมนี้นะครับ ก็เข้าไปซื้อได้ที่ dks.in.th นะครับผมมีขายเกมนี้อยู่นะครับ สามารถซื้อเป็น True Money ก็ได้ หรือว่าจะโอนเป็นเงินก็ได้ ระหว่างนี้เรา กลับมาที่
I told you that last race would spark some interest. You heard of Patrick Callahan?
สนามซ้อมส่วน ตัวนะ
Well, he's the reason we're here today. He's got some big idea to set up a new world racing series that's gonna take the world by storm.
การเล่น นี้อาจจะจริงจัง หน่อย อาจจะ ไม่ได้มีมุกอะไรมา พากให้ฮานะครับ
His words.
เพราะจริงๆแล้วก็เป็น
So today is a no-pressure tryout.
คนที่ไม่ฮาอยู่ แล้ว
Let's show him what you can do.
นะ นะบ่นไปเรื่อยกู
Take some
เดี๋ยวนะ ผมขอ option นิดนึงนะฮะ แล้วก็จะปรับเสียงลงนิดหน่อย เสียงอ๋อปรับเหลือหกสิบแล้ว ไม่มีปัญหานะ
time to learn the track today before you go full throttle.
ไป เลยครับซ้อมครับ ซ้อมขับครับผม แหมเราสามารถ flashback ได้ทั้งหมดห้าครั้ง
Okay, after this sweeping left embankment, you got a real nasty left-hander.
อันนี้เป็นสนาม โล่งๆเลยไม่มีใครอยู่
Get over to the right. Look out for the brake marker boards. They will help you judge when to start slowing down.
ไป ไปไป ไป ดีนะ ชอบสนามแบบนี้มันกว้างดี
Scrub off some speed and look for those markers or you'll overshoot the turn.
กดแอล ที สามารถเบรกได้นะ ครับผม นี่ อะไรอ่ะ จะโค้งเหรอ จะโค้งเหรอ ตีโค้งไปทีหนึ่งโอ้ย หลุดสนามยาก เอา flashback กลับไป เอาใหม่ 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 ขอ drift ใหม่ ขอ drift ใหม่ครับ ก็หลุดอยู่ดี <laughs> ไม่ flashback แล้ว ขับใหม่ครับ โอ้ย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 
Well, your brakes definitely work.
รถสะบัดมาก
You just applied them a little late.
ไม่ไม่ไม่
Try to keep an eye on your approach speed coming into tight corners.
เราจะไม่ flashback กลับไปครับเราจะขับใหม่
Okay, let's move on to some drifting.
นี่ก็เพิ่งเล่น ได้ไม่นานนะครับผม
Get some speed up, tap the brake, and steer hard into the next turn.
เข้ามาซ้อมได้แป๊บ เดียวเอง
Continue to turn and the back end will begin to slide out.
ยังเป็นมือใหม่อยู่สำหรับเกมนี้ นะครับ
You'll need to get back on the gas to carry the drift.
รถสะบัดมาก ย้อนกลับไป เอาใหม่ ในทางโค้งนี้ผมไม่ไม่เก่งเรื่อง drift นะครับ เก่งเป็นอยู่อย่างเดียวครับ ขับชนทุกอย่างที่ขวางหน้าครับ รถใครมีก็ ขับชนแม่ง
Get ready. Next corner, let's see a drift.
เลยครับ โอเค drift เหรอจัดให้จัดให้ drift drift แบบนี้ใช่ไหมหลุดหลุดสนาม หญ้าอีกแล้ว
Well, keep an eye on your...
เดี๋ยวขอลอง drift ใหม่อีกรอบหนึ่ง โชว์ความกากไป drift แบบนี้พอได้ไหมอะแบบเนี้ย หลุดหลุดลงสนามหญ้าทีไรกูรถกูสะบัดทุกที เป็นธรรมดานะครับ รถพวกนี้มันเหมาะกับถนนลาดยางกับถนนแข่งนะครับไม่เหมาะที่จะ
The next turns after the bridge are a little tighter.
ไปลุย แบบ
Don't be afraid to come off the gas a little if you need to.
หญ้า อะไรเงี้ย ดิบขวาไปพวก สวยอยู่ สวยอยู่ ถ้าไม่ลงหญ้าสวยมากเลย แหม เบรกเลี้ยวซ้าย อ้อ
All right, full throttle now, coming onto the final straight.
นี่เราขับมาหนึ่งนาทีสามสิบห้าแล้ว เป็นสถิติที่เลวร้ายมากครับ จริงๆมันต้องน้อยกว่านี้ครับ ไป ในทางตรงยาว ก็ยังเป็น tutorial อยู่นี่ครับ หรือว่าการฝึกนั่นเองนะครับบทเรียน
Hey, buddy, you can do better.
อ่า เรา
Luckily, the proof of that has already been seen by the right people.
ขับมา แล้วรอบหนึ่งนะครับ เราจะขับได้เรื่อยๆนะครับ จะขับอีกรอบก็ได้นะครับ
If you want to go back to your garage, that's cool.
แต่ไม่เอาแล้วครับ end session end session หรือว่าอ่า จบบทเรียนกันนะครับ ขับไม่ยากครับ ปุ่มก็ไม่มีอะไรมาก
I've been keeping my eye on the racing scene for a while now, and your performance in Chicago is the reason why you had a drive around the Indianapolis Speedway.
อันนี้เราก็ จะมาอยู่ในโรงรถของเรานะครับ ซี ซั่นหนึ่ง ฤดูกาลที่ หนึ่ง
Now I have something to offer.
สำหรับการ
My dream is to create a world series of racing.
แข่งนะครับอันนี้เป็นโหมดเนื้อเรื่องนะครับเล่นตามเนื้อเรื่องเลย
Imagine the high-speed racers from the U S, the technical guys from Europe, and the drift kings of Asia,
เนื้อเรื่องก็ ไม่ได้มีอะไรมากครับ ก็แค่ แข่งไปเรื่อยๆ แล้ว ก็จะมีผู้ ติดตามทำยังไงก็ได้ให้ผู้ ติดตาม เราเยอะขึ้น
all in one competition to determine the world's greatest driver.
เรื่อยๆนะ
But first, we need a spark.
ระหว่างนี้ก็ดู cutscene กันไปก่อนนะครับ
We need a star. And that's where you come in. To get our name out there, I've set you up with some of the U S A's elite racing clubs.
เฮ้ยโมเดลรถเท่ ว่ะ
Once we get the U S clubs on board,
มัสแตงของ เรา
sign some of their drivers, get their fans, then we can start hosting our own events. I just need some details, and then I'll get my people to draw up some contracts.
ยังอยู่ในการฝึกสอน นะครับผม
I've got a good feeling about this.
for name player ขอใส่ชื่อ
Let's make this happen.
player ก่อน x xcrosz ใส่แล้วครับ surname เหรอ xcrosz gamer ไม่เอา xcrosz กากจัง นี่ชื่อเท่ อายุเหรอ สิบหกถึงยี่สิบ ปี National Thai โอเค ชื่อ อันนี้ชื่อที่เขาเอาไว้เรียกนะครับผมใน ก็คือมันจะมีผู้ช่วยของเราอยู่คนหนึ่งอะครับ ที่พูดพูดบ่นข้างๆหูเราบ่อยๆ เราใช้ชื่อว่าเรแล้วกันนะ เรเรระดับความยากที่เล่นสำหรับเกมนี้ก็ medium แล้วกัน full damage level อะไรก็แล้ว
So first up, you've got an invite to compete with New Union Race Club and their star driver, Harrison Carter.
แต่ นี่ New Union คืออะไร มี invitation
If you can give him a good challenge, it should get him interested in joining up with us.
invitation เหรอ ชวนให้เราไปแข่งเหรอ เดี๋ยวก่อน เราจะมาดูเมนูกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเรากดออกมาด้านหน้านี้ก็จะมีอีเวนต์นะครับ สามารถเข้าไปแข่งได้นะครับ ตามอีเวนต์นะครับ my อ่ามันอ่านว่าอะไรเหรอ วิคิวิ vehicle vehicle ถูกป่ะวะ my vehicles ไม่รู้ว่าอ่านถูกเปล่านะครับ ก็จะเป็นรถของเรานะครับ เราสามารถแต่งได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนสีรถนู่นนี่นั่นนะครับ แต่ผมยังขอไม่เปลี่ยนตอนนี้นะครับ มันจะเสียเวลามากนี่อธิบายคร่าวๆนะครับผมส่วน Option and Extra ก็ปรับหน้าจอนู่นนี่นั่น แล้วก็มี Achievement ให้ดูด้วยด้านล่างสุด แล้วก็มีเครดิตอะไรต่างๆ นะครับผม ดี แอล ซี Store นะครับสำหรับใครที่ซื้อ grid มาแล้วก็อยากเล่นแบบ ดี แอล ซี ก็คือเอ่อภาคเสริมอะครับ ก็สามารถเข้าไปซื้อได้นะครับ ส่วน Exit ก็คือออกจากเกมนั่นเองไม่มีอะไรมาก นะครับเราเข้าไปอีเวนต์นี่ครับ แล้วก็เล่นกันสักแมตช์นะครับ เข้าไป ตามคำเชิญ
In race events, the aim is to cross the finish line ahead of your competitor.
เลยครับผม ยิ่งเราแข่ง ได้
You're gonna need all of your driving skill to make your way through the pack
เยอะ ทำผล งานได้ดีแฟนคลับเราก็จะเยอะ ขึ้นนะครับ
and bring home the win.
<coughs> ไปเลยครับ ลุยครับผม ใช้รถคันนี้แหละครับ Ford Mustang ครับรถคู่ใจของเรา แต่ยังแปลกใจอยู่ว่าเปิดมาก็ให้เราใช้ Ford Mustang เลยนะ ปกติเกมอื่นๆที่เห็นนี่เขาก็น่าจะใช้ น่าจะให้ใช้พวก Toyota พวก พวกรถแบบรถเก๋งอ่ะ อันนี้มันเป็น รถ
Avoid the rock faces, grass banks, and ditches by the road.
รถยุค รถยุคเก้า
They could turn your car over if you crash.
เก้าหกศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์ อะไรประมาณนั้นน่ะ ถ้าผมไม่มั่ว
Harrison Carter is the main man around here.
นะ ไม่ค่อยรู้ เรื่องรถเท่าไหร่
Show him you're up for the challenge.
นี่ตั้งแต่เกิดมานี่ชอบรถนะ แต่ว่ามาครับผม เริ่มแข่งกันเลยดีกว่า โอ้โห แข่งกันหกคนให้กูอยู่ที่ห้าให้ตายเหรอซา ร่า
New Union is one of the best-known racing clubs in the U S.
ที่หนึ่งก็เป็น ของกูเกมเนี้ยบอก ให้
Finish in the top three to get their attention.
หลบหน่อยครับ แมตช์นี้กูขอครับ ขอเป็นราชัน รู้จัก Drift King เปล่า นั่น Drift King นี่กูเกคิง เฮ้ยไม่ใช่พูดเล่นนะครับ ไม่ได้เป็นนะผู้ชายทั้งแท่ง เฮ้ยหลบหน่อยครับ เอ้โย สีแดงคิดว่าเท่เหรอนี่ มาแล้วมาแล้วโอ้โห ตอนนี้เราอยู่อันดับที่สามนะฮะ ขับไปขับไปพวกขับไป อยู่ที่สามอยู่สองคันข้างหน้าบอกตรงไม่รอดอ่ะ ตอนนี้เรามี flashback อยู่จำนวนห้าครั้งนะครับ อย่าใช้มากเลยครับ ขับไปตามมันไปเอาตามมันไป เกมนี้สามารถเล่นออนไลน์ได้ด้วยแข่งกับเพื่อนได้นะครับผม flashback ให้ไวเลยครับ ไม่ไหวจริงๆครับชนต้นไม้แบบนี้ ขอใช้ให้มันเกิดประโยชน์หน่อยมีให้ใช้ก็ขอใช้ อย่าอย่าหลุดอย่าหลุดขอบอย่าหลุดขอบอย่าหลุดขอบชอบหลุดขอบจริงๆเลยผมเนี่ย มามานี่มาตามมามามา ฮาริสันคาร์เตอร์เหรอเนี่ยชนตูดไปบอกแล้วกูเก่งเรื่องชนกูเก่งเรื่องชนกูเป็นเด็กกรุงเทพแต่กูก็ชนเป็นเหมือนกัน นั่นมันชื่อจังหวัด เล่นเองตบมุกเองคนเดียวอีกแล้วกูไม่มีคนอยู่ไอ้หลบไปหลบไปเลยครับ เบียดครับ ที่บ้านไม่เคยสอนเรื่องมารยาทครับที่บ้านไม่เคร่งครับที่บ้านไม่เคร่งเรื่องมารยาทรู้ไหมนี่รู้ไหมทำไมผมเสียงดีอย่างนี้ก็เพราะว่าผมกินน้ำมะนาวผสมน้ำอุ่น รู้เปล่า <laughs> ที่บ้านพอดีที่บ้านไม่เคร่งเรื่องมารยาทมามารยาทนะ หลบหน่อยครับที่บ้านไม่เคร่งครับที่บ้านไม่เคร่ง ไปเข้าเส้นชัยไปแล้วที่หนึ่งเรียบร้อยนะครับโอ้โห หนึ่งนาทีสามสิบเจ็ด
Won your first race.
วู้ฮู้
Way to go, pal.
สุดยอด เฮ้ย ขับเร็วกว่าพี่โน้ตเว้ยนี่มีชื่อโนตี้โน้ตด้วยอยู่ที่สี่เนี่ย แหม แต่ว่ายังสู้คนบนสุดไม่ได้ที่หนึ่ง yeah objective complete แล้วเราก็จะมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นนะครับ กี่คนแล้วดูสิ โอ้หกพันกันเลยทีเดียวได้ที่หนึ่งนี่มีคนติดตามเพิ่มหกพันเลยนะ โอ้โห โหดโหดใช้ได้ ใช้ได้
Okay, Ray. Well, your performance has got another club interested, the Transamerica Pacers.
เฮ้ย แล้วเรา ก็ได้รถใหม่ ด้วยเอาคันไหนดี นิสสันเนาะ นิส สันนิสสัน
You'll need a Japanese-built vehicle to compete with them.
คันไหนสวยกว่าวะ เรา ชอบคันนี้อ่ะสีแดง
So here's two to choose from.
yes
Good choice. You've got the option to take any of the cars you own for a test drive.
แล้วจะมีรถมาให้เรา
It's a good way to test out the limits of the car before you head into competition.
ไอ้ข้างนอกมีหมา ด้วยอะ
Sponsors are another great way to get your name out.
สปอนเซอร์อ๋อ เราต้อง ใส่ชื่อสปอนเซอร์ด้วยสินะ
Each time you advertise a sponsor on your car,
หลังจากที่ เราดังก็จะมีสปอนเซอร์เข้า มาช่วยเรื่องลงเรื่อง
they'll offer you an objective.
ล้อเรื่อง
Complete it and we'll make sure you reach a wider audience.
เครื่องอะไรก็ว่าไป ซิม สันเนี่ยไม่รู้จักหรอก
Sponsors are another great way to get your name out there.
อะไร มีมี ดี เค เอสโลโก้
Each time you advertise a sponsor on your car.
ดี เคเอส ไหมอยากใส่ โลโก้ดี เค เอส มากเลย จะติดไว้ตัวใหญ่ๆเลย นี่ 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 อ่ะ done
Have a look at your available livery options.
เรียบร้อยนะครับ อันนี้คืออะไร เราสามารถเปลี่ยนสีได้ไหม เปลี่ยนสีรถได้ปะ มีสีอะไรใช้บ้าง น้ำเงิน น้ำเงิน ชอบสีน้ำเงิน เน่ เอาฟ้าแล้วกัน เปลี่ยนชนิดสีได้ไหม เอาแบบเป็นสีเดียวเลยอ่ะ อันนี้น่าจะใช้ได้มั้ง นี่มันออกสีม่วงเลยเนี่ย เดี๋ยวขอ ขอ ขอเปลี่ยนสีก่อนนะ ฟลิปไม่เอา นี่มันออกสีม่วง น้ำเงินนี่แหละ เออ น้ำเงินออกฟ้าฟ้า เอ้ย นี่มันก็เข้มไป เออ ประมาณนี้แหละครับ ชอบครับ yeah โอเค แล้วก็เรื่องตัวเลขนะครับ ผมใส่เลขอะไรดีวะ ใส่เลขเก้าแล้วกัน โอเค สปอนเซอร์เราใส่ไปแล้วนะครับ ส่วนล้อ ล้อเรามาเปลี่ยนหน่อยไหมเดี๋ยวมาดูล้อหน่อยเซ มีล้ออะไรน่าใช้บ้างนะครับ ระหว่างนี้คือการแต่งรถนะ เฮ้ย ล้อนี่ไม่เท่อะ กามตายแล้วเขิน โดนล้อ มุกเหี้ยอะไร store ไม่เอาอะ pattern คืออะไร pattern คือลายรถ ว้าว เท่ เอาลายไหนดีวะ ลายไหนดี เฮ้ย ลายไฟ ลายไฟมันดู เฮ้ยเฮ้ยไม่รู้ เฮ้ย มีลายอะไรเท่ๆบ้าง อยากแต่งลายเองอะแต่งลายเองได้ไหมอ่า เอานี่แล้วกัน complete yeah yes
Are we ready to go?
done แต่งรถเรียบร้อย
Check your race calendar and see about getting a win.
นะครับผม เดี๋ยว เรามาลุยกันอีกสักแมตช์เนี่ยครับ ผม
Okay, so you've got a few choices.
หลังจากที่เรา
You can continue competing with New Union.
New Union อ๋อ
You can accept the invite to meet the Transamerica Pacers,
ยังมีอีกหลายอันเหรอ หรือเปล่า อ๋อ นี่ เราแข่งไปแล้วได้ที่หนึ่งนะ
or if you want to get some practice in, I've organized a test drive at Indianapolis anytime you need it.
ครับ อ๋อ ยังมีอีกเหรอ อ๋อ ยังมีอีกไปซ้ายไปขวาใช่ไหม แต่ว่านี้เราได้ที่หนึ่งไปแล้ว งั้นเรามาเคลียร์ เรามาเคลียร์อันแรกให้หมดก่อนนะครับ นี่ Chicago Race เราจะไปแข่งที่ชิคาโกกันนั่นเองเนี่ยครับง้อลุยเลย เอารถคันใหม่ของเราไปนี่แหละ เอา กูแต่งลายคันแรกมาซะสวย กูเสือกเอาคันใหม่ไปขับ ไม่มีปัญหาได้หมด ลุยครับ ช่วง loading นี่จะกระตุกหน่อยนะ drift มาแล้ว เจ็ดสิบเก้า เมตร ง้อ หกขับมาแล้ว สิบหกจุดหก กิโลเมตร มาครับ ชิคาโก กลางเมือง
Chicago is a grid-based city, so watch out for ninety degree bends.
มารีนา ซิตี้ชิคาโกนะครับ ทั้งหมด สี่ รอบนะครับ ในการวน
Harrison Carter is the main man around here.
มาแล้ว ครับ โอ้โห รถแต่ละ คน
Show him you're up for the challenge.
มาแล้ว รถคันใหม่ของ อ้าว ลายก็มันก็คล้ายๆเดิมๆปะวะ ไม่คล้ายอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปแต่งใหม่แล้วกัน
It's up to you to show New Union that the best racing competition out there will be in the W S R.
เขา ใช้แต่ Ford Mustang กันนี่หว่า เรารถอะไรจากไหน โอ้ยโอ้ยโอ้ยพอดีที่บ้านไม่เคร่งเรื่องมารยาท ขอย้ำอีกทีว่าที่บ้านไม่เคร่งเรื่องมารยาท ต้องเข้าใจ ต้องเข้าใจผมหน่อย หลบไปครับ หลบไปพี่น้องขอที่หนึ่งให้ผมเถอะ อ่า นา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  ดิฟขวา ดิฟซ้าย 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 ดิฟไปอย่างสวยงาม
Hold on to that drift, and it got you an objective clear.
เป็น ไงเป็นไง ขอทางให้พี่หน่อย พี่มาแรงน้องแซง แซงทางโค้งเอาอย่างเดียว ทางตรงสู้กันหน่อยไม่ได้ ต้องชนเอา ดิฟมาอย่างสวยงาม ขับไปครับ ขับไปครับ โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยโค้ง โค้งหนัก โค้งหนัก ดิฟดิฟดิฟ ดิฟดิฟหักหักหน่อย
Well done, you're in second.
หักหน่อย โอ้โห ไม่ชนเลยอย่างสวยครับ ตอนนี้ที่สองแล้วครับ ที่หนึ่งมึงจะขับเร็วไปไหนเนี่ย เยี่ยมรอกูด้วยเด้
Three laps remaining.
เราลองมาเล่นมุมมองแบบนี้กันบ้างนะครับ อาจจะมึนหัวเล็กน้อยนะครับ
Nice.
ระวังอ้วกนะครับ
You committed to holding your pace and cleared an objective.
โอ้โหชนไปเรียบร้อย ดิฟไป ดิฟไป เล่นมุมมองเดิมดีกว่า มุมมองนี้แม่งไม่ไหววะ ดิฟไปแล้วครับ อย่างสวยงาม ดิฟไปอีกทีครับ งอ ที่หนึ่งจ๋า เอาที่หนึ่งมาให้พี่ดีกว่านะ เชื่อพี่เถอะ ไม่ไหมล่ะ มันชื่ออะไรนะ แฮร์ริสันคาร์เตอร์เหรอ มึงจะ เก่งเกินไปแล้วรู้จักเอ็กคอร์ส
Lost a bit of power due to engine damage.
กากจังวะ เน่ จะสร้างชื่อในประวัติศาสตร์ grid สอง ดิฟซ้ายไปครับ ดิฟซ้ายไป อย่าให้ชน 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 อู้หูย อู้หูย อุ้ย ตูดกระแทกนิดหน่อยรถเป็นรอยครับ โอ้โห ข้างหน้ากูเละ ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
Nice driving. That's the fastest lap of this race.
โอ้โห ดูเหมือนจะขับตามที่หนึ่งไม่ทันเลยครับ แม่งเก่งมากนะครับ ขอ ขอ flashback ให้ไวเลยครับ ขออีกทีครับ เหยียบเบรกนิดหน่อย เหยียบเบรกนิดหน่อย ก็ยังกระแทกอยู่ดี ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ตามไป ถ้าเกมไหนไม่ใช้ flashback นี่นอนไม่หลับนะ ขนาดนั้นกันเลยทีเดียว ดิฟไปอย่างสวยงาม ตามมาครับ ตามที่หนึ่งไปครับ นี่กูจะได้ที่หนึ่งไหมเนี่ย แต่ที่หนึ่งแม่งเก่งมากเลยอ่ะ แฮร์ริสันคาร์เตอร์อ่ะ แฮร์ริสันเหรอ มันใช่แฮร์ริสันฟอร์ดหรือเปล่า ดาราคนนั้นหรือเปล่า ไม่ใช่นะ นั่นดารารุ่นเดอะนะครับ
Keep it smooth. Third place is only trailing by five seconds.
หลายคนถามว่าเป็น ใครนะครับเขาคือคนที่แสดงแสดงหนังเรื่อง Indiana Jones นั่นเองนะครับ ที่กำกับโดย Spielberg หนังอมตะสุดเทพนะครับ หนังนานแล้วแหละครับ สมัยผมยังไม่เกิดครับ แต่ผมเคยดูตอนเด็กๆเพราะว่าพ่อมาเปิดให้ดูนะครับ ตอนนี้ขับตามไปครับ โอ้โห ไปนู่นแล้วอะห่างกันเป็น ทุ่งเลยมึง
Last lap, second place.
เอ้ย
You can do this.
ตามมาแล้วจ้าตามมาแล้วจ้าแตะเบรกนิดหน่อยในการ drift โอเค drift อย่างนุ่มนวลไปแล้วแตะเบรกนิดนึงโอ้ยชนชนชน มันมันขับเก่งอย่างวะที่หนึ่งอะรถมึงจะแรงเกินไปละ ไม่เป็นไรที่หนึ่งไม่ไหว ฉันเต็มใจขอเป็นแค่ที่สอง ยอมเป็นคนสำรองตลอดไปโอ้ yeah เฮ้ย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 มีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์เฮ้ยฮาริสันฮาริสันกูมาแล้วฮาริสันฮาริสันเฮ้ยที่หนึ่งกูขอหน่าพวกไม่เอาหน่าพวกเอาที่หนึ่งมาให้กูเหอะจังหวะนี้แหละเบรกไปโอ้ยอย่าชนอย่าชนอย่าชนแซงหน้าที่หนึ่งมาแล้วแซงหน้าที่หนึ่งมาแล้วครับแซงหน้าที่หนึ่งมาแล้วโอ้ยจังหวะนี้ขับไปแล้วโอ้ยอย่าตามมาพวกกูที่หนึ่งอ่ะวู้ฮู้ วู้ฮู้ สามนาทียี่สิบสี่
Great win. If we can get New Union on board, we can count on other clubs taking interest too.
โอ้โห ไอ้ไง ช่างสร้างชื่อ ให้ธงชาติไทยโอ้โหแซงพี่โน้ตด้วยสามนาทียี่สิบสี่วินะครับโอ้สุดยอด yeah นะครับกิจนะครับใครสนใจจะซื้อมาเล่นนะครับ สอยได้เลยครับ dks.in.th นะครับเข้าไปซื้อกันได้นะครับ อ๋อ แล้วก็มีแฟนคลับเพิ่มขึ้น เป็นไง ไหนเพิ่มกี่คนมาดูสิ โอ้โหเกือบหมื่นอ่ะ เก้าพันห้าร้อย กันเลยทีเดียวแหม สร้างชื่อเสียงให้ตนเอง
We need to generate some more interest before we start the W S R.
นะครับ ก็ต้องขอ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับเดี๋ยว part หน้าเรามาเล่นกันต่อนะครับสวัสดีครับ